รายงานรอบทิศ เกาะติดสถานการณ์ ข่าวสารคุณภาพที่ PP News
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาติดตามการรายงานข่าวจากสำนักข่าวพีพีนิวเหมือนเช่นเคยค่ะครอบคลุมพื้นที่ในเขตจังหวัดเพชรบุรีถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์รับหน้าที่การรายงานข่าวโดยดิฉันกมลวรรณธนรัตน์ช่วงแรกไปติดตามสารคดี366วันในอดีตกันก่อนค่ะ
สนับสนุนโดยปลาทูเรสตอรองแอนด์บีชรีสอร์ทอาหารอร่อย บรรยากาศโรแมนติก บนเรือรีสอร์ทริมทะเล Best on the Beach ดีที่สุดของชายหาดหัวหินชะอำ เหตุการณ์ในอดีตเมื่อวันที่ 23 สิงหาคม พุทธศักราช 2312 วันเกิดจอร์จ คูวิเย่ นักธรรมชาติวิทยาชาวฝรั่งเศส โดยมุ่งมั่นศึกษาโครงสร้างของสัตว์จำพวกหอย การเปรียบเทียบกายวิภาคของปลา และศึกษาซากฟอสซิลของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม และสัตว์เลื้อยคลาน โดยเป็นผู้ศึกษาและจำแนกสัตว์หลายชนิด ตั้งแต่สัตว์จำพวกหอยทาก ไปจนถึงฟอสซิลไดโนเสาร์ พุทธศักราช 2500 วันเกิด ศักดิ์สิริ มีสมสืบ นักเขียนเรื่องสั้นและกวีซีไรต์ประจำปี 2535 มีผลงานทางศิลปะและวรรณกรรมออกมาสม่ำเสมอ ผลงานรวมบทกวีเล่มแรกคือ ตุ๊กตารวยทราย ตีพิมพ์ในปี 2526 อีก2 ปีต่อมา ตีพิมพ์บทกวีคนสอยดาว ปี 2531 ตีพิมพ์บทกวีมือนั้นสีขาว ต่อมาได้รับรางวัลซีไรต์ในปี 2535 ปัจจุบันลาออกจากราชการมาเป็นนักเขียนอิสระใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย
กลับเข้าสู่ห้องข่าวในช่วงแรกนะคะติดตามข่าวในเขตของจังหวัดเพชรบุรีค่ะที่ปรึกษาโครงการพัฒนาตามพระราชดำริผู้แทนพระองค์เดินทางมามอบทุนการศึกษาพระราชทานให้กับนักเรียนนักศึกษาที่กำลังศึกษาอยู่ในเขตของจังหวัดเพชรบุรีทั้งหมด10 ทุนค่ะ พลเอกนพดล วัฒโนไทยที่ปรึกษาโครงการพัฒนาตามพระราชดำริเป็นประธานมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีตามที่สำนักงานที่ปรึกษาโครงการพัฒนาตามพระราชดำริได้ดำเนินการขอพระราชทานทุนการศึกษาในพื้นที่โครงการตามพระราชดำริอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีประจำปีการศึกษา 2554 ทั้งนี้มีนักเรียนในพระบรมราชานุเคราะห์ได้รับพระราชทานเงินทุนการศึกษาต่อเนื่องจำนวน 6 คน ขอรับพระราชทานทุนใหม่ 2 คน และมีนักเรียนในพระบรมราชานุเคราะห์พื้นที่โครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพป่าบริเวณป่าสงวนแห่งชาติกุยบุรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่ศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี 2 คนรวมนักเรียนในพระบรมราชานุเคราะห์เข้ารับพระราชทานเงินทุนการศึกษาในครั้งนี้ 10 คน แยกออกเป็นการศึกษาในระดับปริญญาตรี 3 คน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง 1 คน และระดับมัธยมศึกษา 6 คน โดยมีเป้าหมายเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียนนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ให้มีกำลังใจในการศึกษาเล่าเรียนนำความรู้ที่ได้รับไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของตนเองและนำมาพัฒนาประเทศต่อไป ติดตามข่าวในเขตเพชรบุรีกันต่อนะคะเพชรบุรีสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะนำเสนอผลการดำเนินงานและรับฟังความคิดเห็นโครงการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่เขื่อนแก่งกระจานนะคะเพื่อกำหนดมาตรการป้องกันและแก้ไขในการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
ยายเสร็จก็คงจะเป็นการเปิดเวที
นายชุมพรแสงมณีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานในการประชุมนำเสนอผลการดำเนินงานและรับฟังความคิดเห็นโครงการบูรณาการเพื่อการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมภายหลังการดำเนินโครงการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่โครงการเขื่อนแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีที่ห้องประชุมสำนักวิทยาบริการและเทคโนโลยีสารสนเทศมหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีนายสันติบุญประคับรองเลขาธิการสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเผยว่าโครงการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่เป็นโครงการซึ่งต้องจัดทำรายงานการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมตราพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติพุทธศักราช 2535 หรือที่เรียกว่า EIA ซึ่งกำหนดให้เขื่อนหรืออ่างเก็บน้ำที่มีปริมาตรเก็บกักน้ำตั้งแต่ 100 ล้านลูกบาศก์เมตรขึ้นไปหรือมีพื้นที่เก็บกักน้ำตั้งแต่ 15 ตารางกิโลเมตรขึ้นไป และโครงการชลประทานที่มีพื้นที่ตั้งแต่ 80,000 ไร่ขึ้นไปเป็นโครงการที่ต้องจัดทำ EIA ดังนั้นสำนักนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นภายหลังการดำเนินโครงการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่โดยคัดเลือกเขื่อนแก่งกระจานซึ่งมีเป้าหมายในการศึกษาผลกระทบที่เกิดขึ้นต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมภายหลังที่มีการดำเนินโครงการและนำผลที่ได้จากการศึกษาไปกำหนดมาตรการป้องกันแก้ไขลดผลกระทบและการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อมรวมทั้งเป็นข้อเสนอแนะสำหรับโครงการพัฒนาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ ที่จะดำเนินการในอนาคตเพื่อให้เกิดความยั่งยืนระหว่างการพัฒนากับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมต่อไป
ที่อยู่หมดแล้วนะครับเราก็ดำเนินการหลังนี้
สำนักงานยุติธรรมจังหวัดเพชรบุรีได้จัดโครงการยุติธรรมจังหวัดสัญจรเพื่อเป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจงานยุติธรรมให้กับข้าราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภายในเขตจังหวัดเพชรบุรีได้รับทราบ
และมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง
นายชุมพรแสงมณีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการยุติธรรมจังหวัดสัญจรโดยมีข้าราชการทั้งฝ่ายการเมืองและข้าราชการฝ่ายประจำขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดเพชรบุรีเข้าร่วมพิธีที่ห้องพิพรีชั้น 2 ศาลากลางจังหวัดเพชรบุรีโดยโครงการยุติธรรมจังหวัดสัญจรนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนาความร่วมมือด้านงานยุติธรรมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ทางสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเพชรบุรีร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมจัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องบทบาทภารกิจของสำนักงานยุติธรรมให้กับผู้เข้าร่วมโครงการอีกทั้งยังเป็นการเตรียมความพร้อมให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อให้มีความพร้อมสำหรับการขยายบทบาทและภารกิจของสำนักงานยุติธรรมสู่ท้องถิ่นอันจะทำให้เกิดประโยชน์ต่อการประสานงานระหว่างสำนักงานยุติธรรมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถให้บริการพร้อมทั้งอำนวยความยุติธรรมแก่ประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมทั้งเพื่อให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถเผยแพร่ความรู้ความเข้าใจในเรื่องกระบวนการยุติธรรมให้กับประชาชนในท้องถิ่นได้สำหรับกิจกรรมในโครงการประกอบด้วยการเสวนาให้ความรู้ในเรื่องบทบาทและภารกิจของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมประกอบด้วยสำนักงานบังคับคดีเรือนจำกลางจังหวัดเพชรบุรีสถานพินิจและสำนักงานคุมประพฤตินอกจากนี้ภายในงานยังได้มีการบรรยายให้ความรู้ในเรื่องบทบาทภารกิจของสำนักงานยุติธรรมจังหวัดเพชรบุรีการขอรับค่าตอบแทนและค่าทดแทนของผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญากองทุนยุติธรรมการให้คำปรึกษาและเรื่องเครือข่ายยุติธรรมให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้รับฟังอีกด้วย ยังคงติดตามข่าวในเขตเพชรบุรีกันต่อนะคะเพชรบุรีสำนักงานจังหวัดเพชรบุรีค่ะได้จัดให้มีโครงการสัมมนาแกนนำเครือข่ายประชาชนในการป้องกันการทุจริตเพื่อให้ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายปปช.นะคะการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐกระบวนการเฝ้าระวังและการดำเนินการป้องกันการทุจริตค่ะ
จาก10 บาท 50แล้ว อีก20 บาทเป็นค่าขนมเป็น
เจ้าหน้าที่อาสาและแกนนำอาสาพัฒนาชุมชนผู้นำชุมชนและอาสาสมัครสาธารณสุขแกนนำป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติพร้อมเจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนจำนวน100คนกำลังเข้ารับฟังการบรรยายให้ความรู้ในโครงการสัมมนาแกนนำเครือข่ายประชาชนป้องกันการทุจริตที่ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดเพชรบุรี ซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ มอบหมายให้จังหวัดเพชรบุรีดำเนินการจัดโครงการดังกล่าวขึ้นเพื่อให้ผู้เข้าสัมมนามีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกฎหมายปปช.การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐกระบวนการเฝ้าระวังและการดำเนินการป้องกันการทุจริตรวมทั้งบทบาทหน้าที่และภารกิจเครือข่ายป้องกันการทุจริตนอกจากนี้เพื่อให้ผู้เข้าสัมมนามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และประสบการณ์เกี่ยวกับการป้องกันการทุจริตและการเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันการทุจริตอีกทั้งยังเพื่อให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาได้ร่วมกันวางแผนขับเคลื่อนการป้องกันการทุจริตในชุมชนของตนเอง สำหรับกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการบรรยายให้ความรู้ในหัวข้อบทบาทหน้าที่และภารกิจของเครือข่ายปปช.การบรรยายให้ความรู้ในเรื่องบทบาทอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการปปช.และกรรมการปปช.ประจำจังหวัดการให้ความรู้ในเรื่องเทคนิควิธีการปฏิบัติในการป้องกันการทุจริตการกำหนดแนวทางการขับเคลื่อนการป้องกันการทุจริตนอกจากนี้ยังมีการร่วมกันอภิปรายและแบ่งกลุ่มแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและการสัมมนากลุ่มย่อยการนำเสนอและการใช้กรณีศึกษาเป็นสื่อเพื่อการเรียนรู้อีกด้วย กลับเข้าสู่ห้องข่าวในช่วงที่ 2 ติดตามข่าวในเขตของอำเภอชะอำกันบ้างนะคะรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งได้เป็นประธานในการเปิดโครงการสร้างวิทยากรแกนนำประชาธิปไตยในสถานศึกษาค่ะโดยมีนักเรียนระดับชั้นม.4 ถึงชั้นม.6 นะคะทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดเข้าร่วมซึ่งการจัดการแข่งขันในครั้งนี้หากทีมใดที่ชนะนะคะก็จะได้เป็นตัวแทนไปประกวดระดับประเทศต่อไปค่ะ นายภุชงค์ นุตราวงศ์รองเลขาธิการคณะกรรมการเลือกตั้งเดินทางมาเปิดโครงการสร้างวิทยากรแกนนำประชาธิปไตยในสถานศึกษาของศูนย์การเรียนรู้การเมืองในระบอบประชาธิปไตยที่ 1 บริเวณโรงแรมเอเชียชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีโดยมีนายสุเทพพรหมวาทผู้อำนวยการสำนักรณรงค์และเผยแพร่และผู้เข้าร่วมโครงการสร้างวิทยากรแกนนำประชาธิปไตยในสถานศึกษาของศูนย์การเรียนรู้การเมืองในระบอบประชาธิปไตยที่ 1 ให้การต้อนรับสำหรับวัตถุประสงค์ในการอบรมในครั้งนี้เพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและการเลือกตั้งทั้งระดับชาติและระดับท้องถิ่น ให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายระดับม.4 ถึงม.6 และเข้ามามีส่วนร่วมโดยการทำหน้าที่เป็นวิทยากรนำความรู้ที่ได้ไปถ่ายทอดขยายผลต่อเพื่อนนักเรียนพ่อแม่และพี่น้องประชาชนในชุมชนของตนวิทยากรแกนนำในครั้งนี้มีโรงเรียนต่างๆทั้งในเขตกรุงเทพและ10จังหวัดภาคกลางให้การสนับสนุนนักเรียนแห่งละ2คนครูควบคุมแห่งละ1ท่านรวมทั้งสิ้น99คนการอบรมแบ่งเป็น3วันโดยแบ่งนักเรียนเป็นทีมทีมที่เป็นผู้ชนะจะได้เป็นตัวแทนของศูนย์เรียนรู้การเมืองระบอบประชาธิปไตยที่1เข้าประกวดระดับประเทศต่อไป กิจกรรมที่เกิดขึ้นในปราณบุรีกันบ้างนะคะ ประธานกลุ่มเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพมัธยมศึกษาจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในการเปิดโครงการเยาวชนไทยสำนึกไทยเทิดไทยองค์ราชัน ค่ายทักษะศิลปะลานศิลป์ถิ่นช่าง และค่ายทักษะดนตรีและนาฏศิลป์นะคะ เพื่อให้น้องๆนักเรียนได้ฝึกทักษะและแสดงความสามารถในการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมไทยค่ะ ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปราณบุรีนายธนิตไพศาลสมบัติ ประธานกลุ่มเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพมัธยมศึกษา จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ผู้อำนวยการโรงเรียนประจวบวิทยาลัยเป็นประธานเปิดโครงการเยาวชนไทยสำนึกไทยเทิดไทยองค์ราชัน ค่ายทักษะศิลปะลานศิลป์ถิ่นช่าง และค่ายทักษะดนตรีและนาฏศิลป์มีนายสวัสดิ์เสาหงส์ผู้อำนวยการโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปราณบุรีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงานมหกรรมโครงการเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงมีพระชนมายุ 84 พรรษา เพื่อให้นักเรียนในระดับมัธยมศึกษาที่มีความสนใจในด้านศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ไทยได้ฝึกทักษะและแสดงออกตามความสามารถด้านต่างๆและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในวิชาศิลป์ดนตรีนาฏศิลป์อีกทั้งเป็นการสร้างความสามัคคีของครูอาจารย์และนักเรียนส่วนสำคัญเพื่อให้นักเรียนเยาวชนไทยได้ร่วมกันอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรมไทยให้คงอยู่สำหรับการจัดโครงการเยาวชนไทยสำนึกไทยเทิดไทยองค์ราชันค่ายทักษะศิลปะลานศิลป์ถิ่นช่างมีการจัดอบรมให้ความรู้ในเรื่องลายไทยวาดเส้นสีน้ำสีโปสเตอร์และการปั้นลอยตัวด้วยดินเหนียวส่วนค่ายทักษะดนตรีและนาฏศิลป์มีการจัดอบรมด้านดนตรีไทยดนตรีสากลดนตรีพื้นเมืองและกิจกรรมรำวงมาตรฐานโดยมีคณะครูนักเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 10 เข้าร่วมจำนวน 16 โรงเรียนรวมกว่า 300 คน